สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวนะคะ ใช้ไปเยอะแล้วค่ะ ประมาณนี้แล้วนะคะ จากที่ เอ่ออยากประหยัด อยากจะประหยัดน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเราเนาะ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ มันเกือบจะหมดนะคะ ก็เลยเอาสองตัวเนี้ย เห็นไหมคะ เอามาใช้ด้วยกัน แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เอ้ย เส้นผมเราดูโอเคนะคะอันนี้ยังไม่ทันได้ใช้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ยังไม่ทันได้ใช้ เอาเอามาวางไว้ให้ทุกคนเห็นก่อนเนาะว่าเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะทาให้ทุกคนเห็นนะคะว่า ผมเราเพิ่งจะสระ แล้วก็ ยังเปียกๆอยู่นะคะ เราจะประหยัดน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมันเกือบหมดแล้วค่ะ เสียดายน้ำมันมะพร้าวก็เลยเอาตัวนี้มาเสริมนะคะ แล้วก็ยังใช้ทุกวันน่ะ วันหนึ่งเราอาบน้ำสองครั้งเราก็ใช้สองรอบนะคะ ถ้าเราสระผมเราก็ใช้เลย เดี๋ยวจะให้ทุกคนเห็นนะคะ หยอดลงไปในมือเรานะคะ เดี๋ยวก่อนนะ หยอดไปที่มือเราให้ดูนะ สามครั้งนะคะ โอเลลี่นะคะ เห็นไหม น้ำใสๆของมันอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขยับขึ้นมานะคะ แล้วก็ ชโลมเส้นผมเรานะคะ ตรงไหนที่มันรู้สึกว่ามันจะแห้งนะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าบนศีรษะเราไอ้ตรงไหนที่ผมมันจะแห้งนะคะตรงไหนที่มันยังเงาอยู่เราก็เอา ที่ปลายนิ้วมาเท่านั้นเองนะคะ ครั้งเดียวเองนะคะ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเอาจนหนาไปนะคะ แล้วก็ นวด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 นะคะ เห็นไหม ผมที่เราใช้น้ำมันมะพร้าวกับน้ำ ครีมทาผิว เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เอ่อ เป็นขอโทษนะคะ พูดผิดอีกแล้ว เป็นน้ำ น้ำมันออยล์ทาใส่ผมนะคะ อันนี้ก็ แบบนี้นะคะ ให้มันเลื่อนลื่นแบบนี้มาเลยนะคะ มองเห็นไหมคะว่ามันลื่นลื่น เสร็จแล้วเราก็ตามมันลงไปนะคะ ใช้สองอย่างแล้วกลิ่นมันจะหอมนุ่มละมุนพร้อมกันไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผมพอเรานวดแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปถูแรงนะคะ กับผมเรานะ แต่ผมเนี่ยเป็นผมหยิกธรรมชาตินะคะ ก็เลยง่ายหน่อย เห็นไหมคะ เวลาเราทำคลิปทุกครั้งเราจะถักเปียเนาะ ผมมันยาวมากเลยนะคะ แล้วก็ที่จะบอกให้ฟังก็คือมันไม่งอกงะไวนะคะ มันทำให้ผม งอกช้ามากเลยนะคะ แล้วก็คลึงคลึงมันนะคลึงคลึงมัน เพราะว่ามันติดมือเราอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมนี่ แล้วก็คลึงคลึงแล้วก็นวดนวดไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ต้องเอาเยอะค่ะ เห็นไหมคะ กำกำแบบนี้เนาะ แล้วก็ ปิดฝาไว้นะคะ อย่าไปใช้อะไรที่มันเดิมๆอย่างเดียวนะคะ ทดลองให้ตัวเราเองดูโอเคขึ้นมาทุกบ่อยๆนะคะ น้ำมันออยล์นะคะ ใส่ผมนะคะ รักษาเส้นผม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนี่ล้างเครื่องสำอางได้นะคะ กินได้ด้วยนะคะ ดื่มได้นะคะ แล้วก็ใส่ผมนะคะ ดีมาก ทาผิวก็ผิวก็เงางามด้วยนะคะ แล้ว ตัวนี้นะคะ เป็น เห็นไหมคะ ตัวนี้ เป็นน้ำมันออยล์ใส่ผมนะคะ จะทำให้ผมของเราเป็นกลิ่นนี้เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ ตัวนี้นะคะ Secret Emperor นะคะ เป็น เอ่อ Control นะคะ เซรั่มนะคะ Super Nature เลยนะคะ เขาบอกว่าใช้กับ French Rose Oil นะคะ มันดีมากๆเลยค่ะ มันมีหลายสีหลายกลิ่นนะคะ เราลองเอามาใช้เพื่อความประหยัดน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเรานะคะ ที่เราเอามาใช้แล้วทดลองก็เลยอยากจะให้ทุกคนเห็นว่า เฮ้ย เราใช้อะไรอยู่นะคะ พอเราใช้ไปแล้วมันเห็นผลนะคะ กับสิ่งที่เราเอามานำเสนอเนี่ย เราใช้โดยที่ไม่ได้มีคนมาจ้างให้เรารีวิวนะคะ เรารีวิวของเราเองนะคะ เรารีวิวเองใช้เองนะ แล้วก็ไม่ได้ค่าจ้างอะไรของเขานะคะ อยากจะเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่เราใช้เนี่ย มันก็ไม่ใช่ของที่แพงนะคะ ราคาร้อยกว่าบาทนะคะอันเนี้ย ร้อยกว่าบาท แต่อันนี้สามร้อยหรือสี่ร้อยนะคะ แล้วเราก็พอเราเพิ่มตัวใดตัวหนึ่งมา มันก็ทำให้สิ่งที่เราใช้นั้นนะประหยัดลงมาอีกหน่อยนะคะ คือชะลอการใช้ยืดการใช้ให้มันหมดช้าลงนะคะ เห็นไหมคะ ผมเนี่ยมันเป็นผมที่พอเจอน้ำมันแบบนั้นไปแล้วนะคะ สองอย่างเนี่ยเข้าไปแล้ว โอ้โห ทำให้ผมดูมีชีวิตชีวานุ่มด้วยนะคะ ดูดีกับเส้นผมเราเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่วิเศษที่สุดก็คือกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ กลิ่นหอม หอมละมุนเลยนะคะ ไปไหนดูมีเสน่ห์เพราะเราไม่เหม็นไม่เหม็นเขียวกลิ่นเหงื่อของเรานะคะ ทำให้เรามีความภาคภูมิใจแล้วก็ได้ ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ตัวนี้นะใช้ตามต้องการเลยนะคะบำรุงเส้นผมเนาะ ผมที่แห้งแตกปลายอะไรพวกนี้ใช้ได้เลยนะคะ รู้ไหมว่าพอเรา เราเริ่มดูแลทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกมา ดูดีเองนะคะหน้าเห็นไหมคะพอเราทาครีมทาอะไรขึ้นมามันก็จะนี่ไม่ได้ต้องทาแป้งนะคะทาครีมอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องได้ใส่คิ้วใส่อะไรสักทีเลยนะคะก็เลยเอามาให้ดูว่าเราใช้ น้ำมันใส่ผมที่เป็นน้ำมันมะพร้าวคู่กับน้ำมันออยล์นะคะของโอเล่โอเลเล่นะคะ ดีมากๆเลยค่ะดูใกล้ๆก็ได้ว่าขวดมันชื่อแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่เอาให้ดูว่ามันเป็นขวดรูปร่างน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็คือใสกิ๊กอันนี้ก็ใสกิ๊กเหมือนกันนะคะ แต่ขวดเขาเป็นสีชมพูเฉยๆนะคะ เห็นไหมคะผมเรามันแห้งเจอพัดลมเป่ามันก็ไปตามแรงลมเลยนะคะ <laughs> ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะช่วงที่มันจะเกิดวิกฤตอะไรก็ช่างนะคะมีสตินะคะขอให้ทุกคนมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ เอ่ออย่าไปคิดมากเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรจีรังนะคะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลยนะคะดู เอ่อใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เป็นไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเราก็ดูแลสุขภาพใจนะ ใจนี่มากที่สุดเลยนะคะถ้าใจดีทุกอย่างจะดีเองนะคะ ทำให้ เราเนี่ยได้เกิดอาการของการที่ได้อยากจะช่วยเหลือตัวเองนะคะนี่อายุห้าสิบห้าใกล้แล้วนะคะอีกสี่เดือนอีกหกเดือนก็ถึงห้าสิบห้าแล้วค่ะ <laughs> อยากให้ทุกคนมีความสุขจริงๆมันไม่มีอะไรที่มันไม่ใช่ของใช้ที่แพงแล้วก็แบรนด์เนมเกินไปนะคะ เหมาะมากสำหรับทุกๆคนเลยนะคะลองเอาไปใช้ตามดูนะคะ กับเส้นผมนะคะผมตรงผมมันก็ใช้ได้ค่ะผมมันก็ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้หรือใช้นิดหน่อยนะคะเพื่อให้ผมมันมีสปริงนะคะคนผมมันก็มีอีกชนิดหนึ่งที่สำหรับผมเนี่ยผมมันก็ใช้ได้ตัวนี้นะคะ ใช้ ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะมีสติแล้วก็ใช้ทำให้เรามามีโอกาสได้ใช้เครื่องสำอางกับน้ำมันออยล์ใส่ผมตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าอืมเนี่ยแหละชีวิตของการที่เราได้เริ่มต้นดูแลตัวเองนะคะมันๆนะคะคนที่ยังไม่ทันได้ดูแลตัวเองลองกลับมาคิดฉุกคิดสักนิดนะคะ อย่าหยุดสวยนะคะ อย่าหยุดดูดีนะคะ แล้วเราจะเกิดความมั่นใจกับชีวิตที่เหลือของเรานี่อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ มันก็จะจากจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ อย่าไปคิดมากๆอย่างนั้นเกินไปนะคะ มันจะทำให้เราดูห่อเหี่ยวไม่เหมือนใครเขานะคะ พอเรามีแล้วอย่าเก็บนะคะ ต้องหมั่นใช้ให้หมดนะคะ อย่าไปเก็บเลยนะคะ ใช้ให้มันหมดเป็นหยดสุดท้ายไปเลยนะคะ แล้วก็ซื้อมาใช้ใหม่ เปลี่ยนยี่ห้อไปบ้างก็ได้ค่ะ วิวัฒนาการของยุคใหม่เนี่ย มันทำให้เราได้เลือกซื้อเลือกใช้ได้นะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำสิ่งใหม่ๆให้อีกนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคน กดติดตามนะคะ ท่านใดที่สงสัยอะไรก็ได้ เขียนคอมเมนต์ไว้ค่ะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ แล้วจะกลับมาตอบทุกคลิปเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ จากอ่าวไทยชาแนล คอมมอนบังกะโล เกาะพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ บ๊ายบาย แล้วเราจะเจอกันอีกนะคะ